ครับ
สวัสดีค่ะ นิต้า อนิพรรณ เฉลิมบูรณะวงศ์ค่ะ มิสแกรนด์หนองบัวลำภู 2024 ค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้ได้มาร่วมงานในส่วนของภาพ
ก็วันนี้นะคะเป็นการร่วมงานแบบจริงจังนะคะ กับจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ เป็นครั้งแรกจริงๆที่ได้มาเดินแบบนะคะ แล้วก็ได้ใส่ผ้าไหมลุ่มภูนะคะ รู้สึกภูมิใจมากจริงๆหนูอยากทำกิจกรรมจังหวัดมาตั้งนานแล้วและนี่ก็คือเป็นงานแรกนะคะ แล้วก็ดีใจมากวันนี้ได้เจอกับน้องๆผู้เข้าประกวดนะคะปี 2025 ทุกคนค่ะ
ครับวันนี้ยังมาไม่ครบนะ แต่ว่าวันนี้มาตั้งมา12 คนเป็นยังไงบ้าง
อ๋อนี่มา 12 คนก็คือน้องๆปีนี้นะคะ สวยแล้วก็น่ารักกันเยอะมากจริงแล้วก็มีน้องที่เคยประกวดมาปีที่แล้ว ก็มาประกวดปีนี้แล้วได้ตำแหน่งด้วยนะ มีน้องสองแล้วก็มีน้องยูที่แบบเคยประกวดด้วยกัน
น้องยูมาด้วย
มีน้องยูด้วยน้องยูก็คือเข้ากองใหญ่ด้วยกันค่ะใช่
แล้วเป็นไงแล้ววันนี้แบบเราเห็น performance ของแต่ละคนแล้วเป็นไงบ้าง
ก็เอาจริงนะคะ ทุกคนการประกวดมิสแกรนด์นะคะ ต้องทำด้วยใจรักเลยแล้วก็อยากให้น้องๆนะคะสู้ๆทุกคนเพราะว่าทุกคนมีโอกาสถึงมงทองเท่ากัน ใช่
ถ้าจะพูดถึงการเดินแบบนางงามกับการเดินแบบของวันนี้มันแตกต่างกันไหม
ค่ะ แตกต่างค่ะจริงๆการเดินแบบส่วนมากจะไม่ค่อยยิ้ม แต่ว่าถ้าเป็นเดินนางงามต้องแบบยิ้มแล้วก็ต้องเดินแบบย้วยนิดนึงให้แบบว่าเห็นสรีระของนางงาม
ดังนั้นก็คือมีการเดินที่แตกต่างกัน
ใช่เป็นการเดินที่แตกต่างกันค่ะแล้วก็ครั้งนี้หนูก็เลยแบบผสมไปสองอันเลยเพราะว่าหนึ่งมาในตัวแทนนะคะของจังหวัดด้วยแล้วก็ตัวแทนของผู้เข้าประกวดด้วยในปีนี้เพราะว่าพี่ๆเขาบอกว่าอยากให้มาแบบให้กำลังใจน้องๆก็เลยรับงานนี้ค่ะก็เลยมางานนี้
พูดถึงผ้าทอของ
ค่ะ
สไตล์ผ้าทอแล้วก็แบบหนองบัวลำภูเนี่ยเป็นยังไง
จริงๆนะคะทุกคนถ้ากลับไปดูข่าวเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าผ้าไหมลุ่มภูแล้วก็ชุดที่หนูใส่ในงานเปิดนะคะ press conference ก็คือมาจากจังหวัดหนองบัวลำภูจริงเป็นผ้าไหมลุ่มภูนะคะ มาตัดจากแบรนด์โพเอมที่ปีที่แล้วใส่สีชมพูค่ะ ก็มาจากพี่ๆชาวจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ ที่แบบว่าทำชุดผ้าทอมาค่ะ
เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ
เป็นเอกลักษณ์ใช่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะแล้วก็คือผ้าไหมของจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ
ที่จะไม่เหมือน
เป็นเอกลักษณ์มากๆและที่สำคัญก็คือลายค่อนข้างที่จะโด่งดังค่ะใช่
แล้วอย่างการหาซื้อ ยังไง
จริงๆหาซื้อง่ายมากคือครั้งก่อนนะคะ ที่หนูแบบว่าหาชุดมาตัดตอนที่ประกวดนะคะก็ DM ค่ะ หาทาง Facebook นะคะ IG หาง่ายมากและที่สำคัญตอนนี้มี TikTok ด้วยเขาก็มีขายใน TikTok ด้วยค่ะ
หรือไม่ก็มาร่วมงานแบบนี้
ใช่หรือว่ามาร่วมงานที่นี่ก็ได้นะคะ
ก็ถึง
ทุกคนก็คือที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะ ชั้น1นะคะหน้าจัสปาวนะคะ ทุกคนสามารถมาเลือกผ้าไหมนะคะ จังหวัดหนองบัวลำภูได้นะคะ มาช่วยพี่น้องนะคะ เกษตรกรไทยนะคะ ที่มีผ้าดีๆนะคะ แล้วก็ทำมาจากหม่อนจากไหมของจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะหนูอยากให้ทุกคนมาร่วมงานกันช่วงนี้ฝนตกด้วยไงก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากให้มาสนับสนุนพี่ๆน้องๆชาวเกษตรกรกันใช่ค่ะ
แล้ววันเป็นไงความรู้สึกวันนี้ได้เดินแบบ
ก็จริงๆห่างจากการเดินแบบนางงามมานานมาก เกือบปีค่ะ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปประมาณ อีกประมาณ2 เดือนก็คือครบปีหนึ่งที่แบบได้รับตำแหน่งค่ะก็รู้สึกว่าเออก็เหมือนกลับมารื้อฟื้นความจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วไงเดี๋ยวเตรียมอำลาตำแหน่ง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวอำลาตำแหน่งนะคะ วันที่ 29 ตุลาคมนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกใจหายนะเพราะรู้สึกว่าปีหนึ่งอะไวมาก แล้วน้องๆปี 2025 มาไวมากมาไวกว่าที่คิดอีกค่ะใช่
เออ
เหมือนเพิ่งประกวดเสร็จไปเพิ่งเมษา
เออ
พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา
ไวมาก
กันยาคือห้าหนูตำแหน่งดำรงตำแหน่งมา5 เดือน <laughs> ก็คือต้องแบบว่าเดี๋ยวมอบตำแหน่งแล้วค่ะ ก็อยากให้น้องที่มารับช่วงต่อก็คือแบบ fighting นะคะ เพราะว่าน้องเอลซ่าเขาเปิดประตูมาแล้ว ก็อยากให้แบบว่าผลักดันไปจนถึงแบบว่ามงใหญ่เลย
อืมแล้วตอนนี้เราอัปเดตหน่อยตอนนี้เราทำอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้นะคะหนูมีซีรีส์นะคะที่จะ on ในปีนี้นะคะ ชื่อว่า Girl Love Girlfriend เพื่อนกันทุกวันรักกันไหมเธอนะคะ แล้วก็มีรายการทางช่อง Workpoint นะคะ แต่ว่ายังบอกไม่ได้ ในปีหน้ารับชมกันได้นะคะ แล้วก็มีหนังเรื่องหนึ่งค่ะ
มีหนังอีกเรื่องนึง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราชมกันยาวๆปีหน้าเลยค่ะ
โอ้โห
ดีมากเลย
มีงานเยอะเลยยังรับได้อีกไหม
นะฮะ
รับได้ค่ะ <laughs> รับได้นะคะ ติดต่องานได้ค่ะ
ติดต่อทางช่องทางไหนฝากโซเชียลมีเดียเลย
โอเคค่ะ ก็ตาม Instagram นะคะ แล้วก็ TikTok หรือว่า Facebook ก็ได้ชื่อเดียวกันค่ะนิต้า_อนิพันธ์ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ครับแล้วไงเดี๋ยวมาเจอน้องอีกทีนะครับ
ก็ จะรอติด
เดี๋ยวเจอกันที่29 ตุลาค่ะ
ใช่
โอเค
รอติดตาม
ใช่
ครับ
ผลงานน้องเขา
เดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวจัดเต็มให้ เพราะว่าอำลาตำแหน่ง
เออแล้วเดี๋ยวจะดูว่าชุดโอ้โหอลังการงาน
ค่ะ
เป็นไง
สร้างยังไงบ้าง
ได้ได้ค่ะ
แล้วจะร้องไห้หรือไม่
หนูคิดว่าไม่น่าจะร้องอ่ะ หนูไม่แน่ใจอ่ะ เพราะรู้สึกว่าแบบ เราอยากให้กำลังใจน้องๆอ่ะ มันถึงแม้มันจะเป็น moment ของเราก็เข้าใจนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าแบบกลัวจะขอบคุณพี่ที่เขาช่วยเหลือเราไม่หมดแค่นั้นเลยค่ะใช่
เดี๋ยวลองดูว่าจะมีโพยไหม
อันนี้ถามไปยังว่าจะกลับ ไป มีคิดไหมว่าจะวนกลับมา return อีกสักรอบ
โอ้ยหนูไม่ได้แล้วค่ะ อายุหนูเกินใช่ถึงเพดานแล้วก็คือไม่สามารถ
เอาเกินถึงแล้ว ก็คือเป็นกำลังเบื้องหลังให้น้องๆอย่างเดียว
ใช่ค่ะก็คือเป็นกำลังใจให้น้องๆผู้เข้าประกวดทุกๆปีเลยนะคะ ทุกคนถ้าอยากไปประกวดนางงามหนูแนะนำให้มาแกรนด์ก่อนเพราะถ้ามาแกรนด์คือแข็งแกร่งมากๆ อันนี้คือจากประสบการณ์การประกวดมาหลายเวที ก็รู้สึกว่าถ้ามาแกรนด์มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่นี่ให้ได้เยอะๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ที่สำคัญแฟนคลับแกรนด์น่ารักมาก
ก็คือเป็นเส้นทางที่จะพาไป
สิ่ง
สู่งานต่าง
หนทางงาน
ใช่คือหนูพูดเลยว่าการประกวดแกรนด์นะคะ
ก้าวแรก
แบบว่าน้องๆ หรือว่าพี่ๆที่เขาแบบจบออกไป ทุกวันนี้คือมีชื่อเสียงแล้วก็ทำงานในวงการบันเทิงเยอะมาก ก็ยังขอให้ทุกคนนะคะ แบบว่าลงแกรนด์กันเยอะๆจริงๆอยากให้แบบ beauty queen มาลงเยอะๆใช่ค่ะอยากเห็น
ๆห
beauty queen มาลง
รืออยากจะผันตัวเป็น PD หรือเป็นผู้จัดการกองอะไรอย่างนี้ไหม
อ๋อไม่น่าจะได้ <laughs> เพราะว่าหนูแบบหนูไม่เก่งอ่ะหนูไม่เก่งเรื่องพวกนั้นหนูแบบถนัดที่จะแบบดีไซน์มากกว่าแบบการแต่งตัวหรืออะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะใช่
หรือว่าจะเป็น Product Design ที่เป็นออกแบบชุดอะไรอย่างนี้ให้
ก็ไม่
ไม่แน่เนาะ
แน่นอนค่ะในอนาคตอาจจะได้ร่วมงานกับทางแกรนด์ก็ได้ค่ะ ก็ยินดีมากๆค่ะ ก็คือพูดถึงอนาคตไว้ก่อนเลย
โอเค
อ๋อขออยู่เป็นเบื้องหลังแล้ว
ค่ะ ขออยู่เบื้องหลังแล้วค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานปีหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ต่อไปด้วยเพราะว่าแฟนคลับแกรนด์น่ารัก support กันไปเรื่อยๆนะคะ
ครับโอเคโชคดีคร
โอเค
ค่ะขอบั
ค่ะยินดี
บ
คุณค่ะขอบคุณค่ะ
ด้วยนะคะรอติดตามน้องนะครับ
รอติดตามนะคะ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ